มาดูนะครับว่าอะหยังจะลำกว่ากั๋น มาดูเลย ดีครับผม วันนี้อ้ายน้อง ชาแนลครับ จะมาตำบ่าตืนครับ หนึ่งแล้วเนาะ สอง ตำบ่าแตงครับ ใส่ไข่แดง หมูยอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แรกครับ ตำบ่าแตง มะเขือส้ม บ่าแตง หมูยอ มะนาว พริกแห้งนะครับ หอมป้อม ผักชีครับ เดี๋ยวเราไปตำกันเลย พริกแห้ง หอมเตียมครับ ใส่ลงไปเลย ตำครับ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ
น้องมันใส่ มันกิ๋นน้ำปูนะ
มะเขือส้มครับ ใส่ไปเลย ใส่ลงไปเลย ชูรสครับ น้ำป๋า ใส่ฮ้าครับ ฮ้า หนึ่งปาก มะขามครับผม บีบมะนาวครับ หมูยอครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่ไข่แดงครับ ไม่ใช่มะเขือส้มนะครับ ไข่แดงครับ คนครับ ใส่ต้นหอมผักชีครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ เมนูแรก ตำบ่าแตงใส่หมูยอ ใส่ไข่แดงนะครับ เดี๋ยวมาดูเมนูที่สองกันเลย เทใส่จานครับ น่ากินก็ครับผม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ ช่องอ้ายน้อง ชาแนล และครัวลาบหวาดดำครับผม เรียบร้อย เมนูหนึ่งเมนู เดี๋ยวจะตามด้วยมะตืนใส่น้ำปู๋ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่เมนูที่สองครับ ตำมะตืนนะครับ ใส่พริกแต้หอมเตียมครับผม ใส่พริกแต้หอมเตียม ใส่เสียงมาลงก็ได้ ใส่ไปเลย น้ำตาลปี๊บครับผม ตำครับ ตำ ชูรส ใส่ชูรสหน่อยครับผม ใส่หาครับ หาครับ หาหน่อย หาใส่น้อยเดียว ต่อไปก็ น้ำปูครับ นี่ครับน้ำปู ใผมัก มักก็ใส่นัก ใผบ่มักน้อยเดียวก็ปอครับ อันนี้ใส่หมอกไปให้พอดีครับ หมอก เพิ่มมีสีสัน อันนี้ลำแล้วครับเนาะ ใส่นักเลยครับ แสดงว่ามัก เอาบ่าตืนลงไปเลยครับ ป่ะ ต่อ ตำบ่าตืนใส่น้ำปูครับผม ใส่น้ำป๋าไปหน้อย หนึ่งปาก สองปากครับผม แล้วก้อยโขลกครับ ไฮไลท์ของผมก็คือเนี่ยนะครับ บ่าตืนตำน้ำปู น้ำปูตำบ่าตืนครับผม เอาละ เป็นอันเรียบร้อยครับ ใส่ผักชีฝรั่ง หอมป้อม ใส่ไปเลยครับ คนครับ บ่า ซะ โอ้โห ปึ๊ด ปึ๊ด ปึ๊ดผ่อหน่อย ปึ๊ดผ่อหน่อย โอ้โห ดูครับสีสัน เรียบร้อยครับ เอาไปจัดจาน ใส่จานเลยครับผม
วันหลังซ่อนไว้ที่ไหน ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ไปสิงห์บุรี
ลงจานเรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลก์ กดซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ อ้ายน้อง ชาแนล และครัวลาบหวาดดำ กดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ ตำมะแตงครับ ใส่หมูยอแล้วก็ใส่ไข่แดงนะครับ ส่วนแหมเมนูนี่ก็เป๋นตำบะตื๋นใส่น้ำปู๋นะครับ รสชาติหอมนะครับ เป๋นเมนูเด็ดเลยนะครับ ฝากกดไลก์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ หื้ออ้ายน้อง ชาแนล และครัวลาบหวาดดำด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย ดอก น่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะ